สบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มาพบพ้อกับน้องโพธิ์ศรีหรือว่าน้อง อ่าหัวยอง <laughs> อิหยังก็ว่านี่พี่น้อง มื้อนี้เฮากับพาพี่น้อง อ่า มาเลาะทุ่งนาอีกแล้วพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกเนาะเพราะว่าชีวิตน้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ได้ไปไสนอกจากหันขายปิ้งกล้วยแหละกะมาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีแฮง มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีเนาะอันเวลา ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเนาะพี่น้องน้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ฮู้สิไปไสก็เลยอันคุณแม่เพิ่นชวนออกมานาว่ะอ่ะไปเบิ่งนาว่าไปเบิ่งข้าวเนาะเพราะว่าย้านงัวย้านควายอีหยังมันกัดข้าวก็เลย อ่าน้องโพธิ์ศรีก็เลย พาแม่ออกมานามาเบิ่งข้าวอยู่นาเนาะ เฮ้ย มื้ออื่นเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้อง อ่า น้องโพธิ์ศรีเองก็สิได้ขายกล้วย ซื้อกล้วยมาแล้วแหละแต่ว่า มื้ออื่นก็ อ่า สิขายเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราก็ไปเบิ่งกล้วยมา ไปซื้อกล้วยดิบมาไว้พี่น้องย้านกล้วยมันบ่มีหั้นนะก็เลยซื้อมาไว้มื้อนี้เราก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอ่าเรามา ทุ่งนา เราก็ สิได้พาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายอันย่างเลาะเบิ่งทุ่งนาเนาะ เบิ่งอ่าข้าวแล้วก็เบิ่งบรรยากาศรอบข้าง ยามเย็น อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนาของประเทศลาวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้าวนำกันเลยเนาะว่าสิงามส่ำใดงามสู้น้องโพธิ์ศรีได้บ่ เฮ้ ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฮัสสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เลาะชมทุ่งไร่ทุ่งนานำกันเลยเนาะเพราะว่า น้องโพธิ์ศรีเองก็ได้ย่างเลาะเบิ่ง แหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ข้าวก็งามพี่น้องเห็นบ่ อันนี้มันเริ่มมันเริ่มเรืองแล้วเด้พี่น้อง มันเริ่มสิออกอันนั้น มันเริ่มสิเป็นเม็ดอันแก่ๆแล้วเนาะ ไปะน้องโพธิ์ศรีสิพา เอฟ ซี ไปย่างเลาะเบิ่งทุ่งนานำกัน แดด อ่าช่วงเวลา ประมาณ สี่โมงแลงพี่น้องแดดก็ยังแฮงอยู่เนาะ อืมบรรยากาศคันพระอาทิตย์ตกดินก็สิงามกว่านี้แน่ อันนี้แดดมันยังแฮงอยู่เนาะ เป็นจั่งใดจ้าทุ่งนาบ้านน้องโพธิ์ศรี ผู้ใดอันมักบรรยากาศแนวนี้ก็มาเด้อพี่น้อง แดดยังแฮงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินพี่น้องจ๋า เสียงกะย่างเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องข้าวงามแฮงเลยใกล้แล้วพี่น้องใกล้อันสิได้เบิ่งอันคลิปน้องโพธิ์ศรีหาปลาน้ำขอนแหละแต่กะบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะแต่กะรอติดตามชมนำกันนี่แหละน้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ฮู้ว่า <laughs> สิได้เวลามื้อใดเนาะเบิ่งบรรยากาศรอบข้างพี่น้องวิวดีขนาดเลยน้องโพธิ์ศรีมักมักธรรมชาติแนวนี้เพราะว่าหนึ่งมานี่มันอันสงบดีพี่น้องมันบ่คันเฮาอยู่แบบนี้มันบ่วุ่นวายกับไผเด้แบบชอบความสงบสงบอะไรอย่างงี้นี่บ่มักความวุ่นวายเนาะอืมข้าวงามอีหลีพี่น้องงามคักงามแน่เบิ่งข้าวนี่ <laughs> ซูมกล้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งในทุ่งไร่ทุ่งนาเลย <laughs> แดดส่องตาพี่น้องมองสุดลูกหูลูกตาเห็นบ่มองสุดลูกหูลูกตาทงจังใดจังใดทุ่งนาก็ใหญ่กว่าน้องโพธิ์ศรีเพราะว่าน้องโพธิ์ศรีตัวเล็กกระติ๊ดเดียวเออแดดฮ้อนแฮงพี่น้องเก็บพระอาทิตย์กัน เก็บพระอาทิตย์กันเด้อมันสิได้ห่มไวๆอีหยังประมาณนี้เนาะแดดมันแรงวันนี้เราก็มาในชุดลายเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคนมักใส่เสื้อลายถึงจะเสื้อลายแต่ไม่หลายใจนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นต้นต้นพุทราหรือว่าภาษาลาวเอิ้นต้นมะกะทันอะไรพี่น้องกล้องก็สั่นๆเนี่ยจักว่าหิวข้าวบ่จ๊ะ <laughs> โอ้บรรยากาศดีอ้าวิวงามอีหลีมักเด้มักธรรมชาติแบบนี้จังเลยโอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะทุ่งนาแถวนี้แม่นหมดแม่นหมดเลยเนาะแม่นหมดเลยของเขาเจ้านะบ่แม่นของน้องโพธิ์ศรีคนเดียว <laughs> อันแน่คิดว่าของน้องโพธิ์ศรีคนเดียวแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของอันพี่น้องอยู่ข้างไร่ข้างนานี่แหละบ่แม่นของน้องโพธิ์ศรีคนเดียวดอกคันเป็นอันทุ่งไร่ทุ่งนาของน้องโพธิ์ศรีคนเดียวนี่ปู้สามสิหับพี่น้องเอ้ยสามสิหับมรดกว่าซั่นซะเพราะว่าเป็นลูกสาวหลาเด้ <laughs> รับไปเต็มๆเลยคันน้องโพธิ์ศรีมีที่ไร่ที่นากว้างขนาดนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นของเขาบ่แม่นของเฮาหรือว่าข้างหน้าอาจสิเป็นของเฮาบ่แนวนี้บ่ <laughs> ก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้ข้าวข้าวฝั่งนี้อ่ะมันมันเหลืองแล้วเนาะมันอาจใกล้สิได้เวลาแบบอีกบ่โดนดอกใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้ว แต่ว่า นาฝั่งนี้ยัง อันนี้เป็นนาของน้องโพธิ์ศรีเองเด้นาฝั่งนี้ แต่นาฝั่งค่ะ นาฝั่งพุ่นค่ะเป็นของข้าเจ้าบ่แม่นของน้องโพธิ์ศรี นี่อันนี้ก็จะเป็น นาของน้องโพธิ์ศรีเอง มี เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามาเนาะว่าหน้าหน้าน้องโพธิ์ศรีหาจักไร่จักไร่ตาจักอิหยังน้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ฮู้เนาะถามคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ว่าบ่ฮู้คือกัน <laughs> นี่ทุ่งนาน้องโพธิ์ศรี ยาวจนสุด สุดไอ้ต้นไม้สองกก ข้างหลังค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ดอกว่าจักไร่จักอิหยังเนาะบ่ฮู้คือกัน กี่ไร่กี่ตารางวาไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ต้องถาม ถามไผซะปะนี่ถามไผก็บ่ฮู้พี่น้องถามคุณแม่คุณแม่ก็ว่าบ่ฮู้ <laughs> นี่ อันนี้ก็บรรยากาศ ขออภัยนำกล่องสั่นๆมองยังไงทุ่งนาก็ใหญ่กว่าน้องโพธิ์ศรีอยู่ดี โอ้คุณแม่เฮาอยู่พุ่นพี่น้อง บ่เห็นดอกผู้ใดบ่เบิ่งคักๆบ่เห็นคุณแม่น้องโพธิ์ศรีดอก <laughs> ฮิฮิ โอ้ยนั่งก่อนเมื่อยเด้ อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาอีกที่หนึ่งได้แต่ว่านาตีนบ้านกะข้าวก็กำลังออกพี่น้องข้าวกำลังตั้งครรภ์เห็นบ่มันเป็นเม็ดอย่างนี้ จะข้าวอิหยังนี่ค่ะมันมันดำ เขาเรียกว่าข้าวอะไรไม่รู้มันออกเป็นมันหักสีเหลืองเองดอกเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ น้องโพธิ์ศรีเองก็พูดว่าข้าวอิหยัง <laughs> ข้าวใจบ่ยังประมาณนี้บ่ <laughs> เฮ้ยฮ้อน คุณแม่เฮาก็อยู่บนพุ่นพี่น้องพุ หมวกขาวอยู่พุ อันนี้เป็นต้น ต้นพุทราพี่น้องตะกี้หาคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเถียงนาใส่ในนี่เนาะ ตอนน้องโพธิ์ศรียังน้อยๆเรียนอยู่ประมาณ อ่าปห้ามหนึ่งอิหยังประมาณนี้พ่อเพิ่นสิเฮ็ดเถียงนาใส่บ่อนนี้แต่ว่า พอเวลานี้แหละแบบส่วนหลายคนมันบ่ค่อยนอนนาหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยรื้อออกเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งช่วงบ่ได้เฮ็ดนาแล้วแบบ อ่า พวกอัน วัยรุ่นมันหลายว่าซั่นซะอืมพี่น้องหลายคนน่ะสิฮู้เนาะ <laughs> เรื่องวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นมันหลายเพิ่นก็เลยแบบมามั่วสุมอิหยังประมาณนี้เนาะพ่อเพิ่นก็เลยฮื้อออก ก็เลยแบบเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็อาศัยห่มนี่แหละพี่น้องนั่งแต่ก็ลอยล้อลอยล้อแล้วจักเพิ่นสิไปมื้อใดเนาะต้นพุทราบ้าน <laughs> ต้นพุทราอันหน้าน้องโพธิ์ศรีก็จักสิไปมื้อใดหยังวะบรรยากาศยามแลงบรรยากาศดีแฮงน้องโพธิ์ศรีมากมากบรรยากาศแนวนี้คันในปลูกเฮือนก็สิมาปลูกอันอยู่กลางทุ่งนานี่แหละพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมาบรรยากาศดีสองมามันเงียบสงบดีแล้วก็สามมาบ่วุ่นวายกับไผเนาะโอ้ยมีปลาน้ำขอนนำพี่น้องถ้าน้ำแห้งอีกหน่อยเฮาสิได้มาหาปลาน้ำขอนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วบัดนี้แต่ก็บ่ฮู้มื้อใดเนาะถ้าน้ำมันแห้งก่อนตอนนี้น้ำยังบ่แห้งเนาะพี่น้องน้ำมาหอยก็หลายนะหอยเต็มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำมาหอยหน่วยบ่ใหญ่บ่ใหญ่นี่หอยเชอรี่อิหยังประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละน้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ได้พาพี่น้องย่างเลาะไสดอกเนาะมาเลาะทุ่งนาทุ่งอันทุ่งไร่ทุ่งนาของน้องโพธิ์ศรีคือเก่าเนาะก่อนที่จากกันไปก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามาอ่าพูดคุยคอมเมนต์กับน้องโพธิ์ศรีเนาะบางข้อความอาจสิอันบ่เห็นหรือก็ว่าเอ้ยหรือว่าตอบบ่ทั่วบ่ถึงจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อน้องโพธิ์ศรีก็แบบมันบ่เห็นหั้นนะเนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่อยากตอบแต่บางเทื่อมันบ่ขึ้นเพราะว่าโทรศัพท์น้องโพธิ์ศรีเองก็บ่ดีอัดวิดีโอนี่ก็โทรศัพท์แม่เด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮาก็สิประมาณนี้เลยเนาะจังไดก็ฝากซ่องโพอ่าซ่องโพธิ์ศรีลูกสาวหล่าเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยเด้อก่อนที่จากกันไปกะน้องโพธิ์ศรีเองกะบ๊ายบายสบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่